เอาออกก็หลวงเลย เอาออกก็หลวงได้เลย
นี่ก็จะเป็นคลิปเหตุการณ์นะครับขณะที่ผู้ใหญ่บ้านในตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ถือท่อนไม้ไผ่ยาวกว่า1 เมตรวิ่งเข้าหากลุ่มผู้สมัครและผู้ช่วยหาเสียงนายกและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสันผีเสื้อครับ หลังทีมหาเสียงเข้ามาในชุมชนแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านใช้เครื่องกระจายเสียงขอไม่ให้ใช้เสียงเพราะจะมีงานรดน้ำขอพรผู้สูงอายุจนเกิดการปะทะคารมกันเหตุการณ์ก็ดูบานปลายด้วยนะครับ เหตุการณ์นี้ผู้ใหญ่บ้านอ้างว่าถูกภรรยาของผู้สมัครต่อว่าจนเกิดปากเสียงกันก่อนที่ตนเองจะขับขี่จักรยานยนต์ผ่านกลุ่มผู้หาเสียงแต่ภรรยาของผู้สมัครกระโดดเข้าขวาง ส่วนไม้ก็จะนำไปป้องกันตัวครับก่อนที่จะถูกผู้ช่วยหาเสียงล็อกคอจึงใช้ไม้เคาะไปที่ขา ขณะที่ภรรยาของผู้สมัครยืนยันว่าทางทีมหาเสียงไม่ได้ใช้เสียงครับแต่ถูกก่อกวน เรื่องของการหาเสียงและถูกผู้ใหญ่บ้านขับขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนจนบาดเจ็บจึงเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.แม่ปิงโดยพนักงานสอบสวนได้ทำการตรวจยึดรถจักรยานยนต์และท่อนไม้ ที่ใช้ในการก่อเหตุเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับแล้วก็จะดำเนินคดีต่อไป เหตุการณ์นี้ก็ทำให้คณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่ต้องเชิญผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์รวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เข้าหารือเพื่อที่จะหาข้อยุติและความสมานฉันท์แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านคู่กรณีเนี่ยไม่ได้เดินทางไปประชุมด้วยนะครับ ทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ระหว่างการสอบสวนและก็มีการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโดยข้อสรุปในที่ประชุมทางอำเภอเมืองได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงและดำเนินการทางวินัยทางตำรวจก็จะดำเนินการสอบสวนในคดีอาญาตามที่มีการแจ้งความ ขณะที่กกต.จะให้ผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในวันเลือกตั้งแทนการเป็นเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งครับโดยเน้นย้ำให้กำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้วางตัวเป็นกลางเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความโปร่งใสบริสุทธิ์และยุติธรรมครับ
ที่ครับซึ่งเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้ง เช่นนะครับรักษาความสงบ รวมถึง ดำเนินการตามหน้าที่ในการดำเนินการเป็นเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับอย่างเช่นรับแจ้งการซื้อสิทธิ์การขายเสียงนะครับรักษาความสงบพื้นที่ในทั้งตำบลในหมู่บ้าน แล้วก็ เป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่และทรัพยากรของรัฐในการช่วยผู้สมัครรายใดรายหนึ่ง
กกต.เชียงใหม่ยังมีหนังสือนำเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนายอำเภอทุกอำเภอครับเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองตามพรบการเลือกตั้งท้องถิ่นพ.ศ. 2562 แล้วก็มีหนังสือนำเรียนต่อตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เพื่อแจ้งให้สถานีตำรวจภูธรทั้ง 25 อำเภอกวดขันและสอดส่องพฤติกรรมของบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลที่สุ่มเสี่ยงต่อการฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งพร้อมทั้งแจ้งให้ชุดเคลื่อนที่เร็ว 6 ชุดของกกต.ซึ่งจะปฏิบัติหน้าที่ช่วงวันที่ 1-11 พฤษภาคมนี้ให้ลงพื้นที่ไปก่อนเลยครับไปในพื้นที่เทศบาลที่รับผิดชอบตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปแล้วครับ